มากมายราชาวันเราหอมชีวิต
46 ผมสั่งไปแล้ว คืออะไร
สู่
เราจะหน้า
บริษัทฮีโร่ไมโครฟาร์มาจำกัดเครือข่ายการค้าตลาดนัดสู้โยธินวิตามินนาโนโพลิสลักและนาโนโพลิแพคชนิดของไม่แย้งทางการแพทย์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาครับ
ไม่เคยต่อยวัน
ขอบคุณทุกสินค้านะครับ ผ่านไปแล้วครับ เดินกิน อยู่ในครับ
ปล่อยยาวเลยเหรอ
ปล่อยยาวเลย ตอนแรกโดนด่าให้ยกแรก
หลังจากนั้นไม่กล้ากดเลยเหรอ
ไม่กล้ากด ปล่อยเลย
เอาละครับมาดูส่วนคู่ที่
เก่า น้องแบงค์ แม็กอะไร
เขาหันไปโลก ช่วยเขาเชียร์ต่อคู่ บอกว่าเดี๋ยวช่วยเขาเชียร์ก่อนนะลุงไม่ยอมออกนะ
เราทำไม
วันนี้
มึงอยู่ญี่ปุ่นมาไหม
เข้าสู่สนามครับผลคะแนนมวยคู่ที่2เฟซบุ๊กกับสุดรักเล็กจากกรรมการทั้งสองท่าน ให้แดง 49 ให้น้ำเงิน 47 ทางด้านเฟซบุ๊กเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเนี่ย
ว่าอยู่นะ
เป็นเอกฉันท์ทั้งสามเสียงครับ
ดึงเกง
เดินทางมาถึงคู่รองน้องคู่เอกคือคู่ที่3 นะครับ
เราเป็นข้าวใหม่ๆยอมได้เลย ไปลงนี้เก่า
คู่นี้สู้กันในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ นักมวยทางด้านมุมแดงครับจากอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่เหนื่อยเลยนะ
เออมวยตัวชนะตั้งแต่
พัฒนาไปแล้วนะ
นั่นน่ะ
ต้องหมัดต่อยหมัดต้องหมัดต่อยหมัดนำ
ออร่าเลยอ่ะหน้าออร่า
ถึงจะเข่าได้นะ แต่เข่าอย่างเดียวไม่ไหว นะ ต่อยกับพ่อ นะต้องไปพัฒนาเรื่อยๆเสริมหมัดเสริมมือ ไปเข่าอย่างเดียวก็โอเค ดีแล้วล่ะ ต่อยอย่างนี้ถูกใจต้องเป็นเอาผู้ชายรุ่นไหน มาซ้อมเดี๋ยวพี่เดียต้องหารายการให้
ได้เลย
ฟังนะ เดี๋ยวมาทำไมมันจะร้อง
มันบอกว่าหันหลังเลย
หันหลังแกงเขาป่า
เออมันบอกหันหลังแทง
ท่องเที่ยวนะ
อ่านตรงนี้ก็ได้
ชมมาเชียร์มวยไทย
เราเดียว
สวัสดีครับ
แค่นั้นว่าเดี๋ยว
ที่เมืองไทยนี่ก็เดี๋ยวที่
ลงไปข้างนอก
ที่ ไม่เรียวที่ ในสนามเราจะ ทางธุรกิจก็ ของผู้ก็สุดยอดครับ มุมสวยๆมุมจัดๆมุมชัดๆเห็นแล้วก็
เขาตัด
ไม่หยุดเลยครับ
เดินคู่ตั้งขาตั้ง
มวยไทย7 สีครับ
แต่งอาวุธนอนเลยครับ
ปล่อยก็จะแพ้ เพราะจะเกิดว่ามันมี ผู้ใดจะฟังผู้ใดอยู่นี่ ห่วย จะไปฟังผู้อื่นนะ
เฟซบุ๊ก บอกว่าไงเกมจำได้ไหม จำว่าไง
มันมีแต่เขาก็มีหมัดมีเตะบ้าง
เสริมแล้วต้องเสริมสองอย่างเข้าไป ตอนนี้เราเป็น นักชกนักมวยมหาชนแล้ว มหาชนโซเชียลอ่ะ มันเป็นไงบ้างอ่ะก่อนขึ้นชกเนี่ยมันเหมือนกับต้องกดดันอะไรไหมเพราะว่า ทางโซเชียลเขาติดตามเราเยอะมาก
ก็
มีไหม
มีบ้างครับ
มีบ้าง
พ่อปลอบใจครับ
พ่อปลอบใจพ่อบอกว่าไง
เพราะว่าคนชมใจเยอะ
อ๋อไม่แต่ว่าคนที่ชมเราก็เยอะเราเหมือนกับเป็นนักมวยมหาชน การชกไฟนี้การเตรียมซ้อมเป็นไงบ้าง
ดีครับ
มาซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมที่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อได้ขึ้นมาซ้อมที่พีเคไหม
ไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มาแต่ว่าวันนี้พีเคมาเต็มเลยนะ การชกครั้งนี้เป็นไงบ้างหนู
ก็ดีครับ
ดียังไงเอาบอกหน่อยเราไปชนะเขายังไงลูกไหนอาวุธที่ได้อะ
วงในครับ
วงใน
ออกชัดกว่า
ออกชัดกว่าเขาทำงานตั้งแต่ ยกไหน
ยกสองครับเขายกบ่อยกว่าเขาครับ
ยกสองนี่ยกบ่อยยกสามนี่เขาเริ่มใช้การได้ดี
ใช่ครับแต่เขาก็เตะมาเลย ยกสี่ค่อย ได้
ยกที่สามต้นๆเป็นยังไงบ้างน้องเล่าให้ฟังหน่อยโดนไปหลายแข้งเหมือนกัน
ก็ดีครับ
ช่วงต้น
ก็ตั้งไว้ ตั้งที่จะคุมไว้ คุมไว้ก่อนครับ
ๆแล้วช่วงปลายยกสามเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเริ่มมั่นใจยัง
เราก็เลยเริ่มออกเพราะเขาเตะมาเตะมาเราเลยก็เดินเข้า วงในเราก็เริ่มได้ดีครับ
ยกไหนสบายใจสุดครับ
ยกสี่ครับ
ยกสี่ยกห้าดีจากเลยนะเริ่มคุมเกมได้เรียบร้อยเลยเสียแขกบอกว่าไงไฟนี้ กับพี่วันฉลองอ่ะ
มันดีๆก็บอกว่าดีดีละดีละดี
ดีแล้วก่อนชกล่ะ
ก่อนชกเขาบอกว่า เสริมอาวุธขึ้นมานะมีหมัดด้วยนะ
อ๋อ พี่วันฉลองเขาหันหลังแทงเลยอ่ะ
ใช่
ฮะอาเจียนเลย
จุดไหน จุดไหนแล้ววันนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ การป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเองยังไม่ดีอาวุธน้อยไปหน่อยไหมวันนี้
ใช่ครับมีแต่เขาอันนี้
แต่
นี่คือเป็นแผนของเราที่อาจจะเตรียมมาต่างจากไฟท์ที่มันผ่านมาเนอะไฟท์ผ่านมาจะเห็นว่าแบบ Facebook แบบ เป็นเดินเกมมากนี่คือเป็นแผนแบบว่ามาชิงจังหวะด้วยถูกไหมน้อง
ดูเขาก่อนครับว่าเขาจะมายังไงมาฝีมือไหมมาเข่าไหมอย่างนี้
อืมอืมอืม
แต่เขาก็บายเตะมาเตะเราเลย เป็นเข่า
อืม โดยรวมพึงพอใจฟอร์มตัวเองมากน้อยขนาดไหนวันนี้น้อง
เจ็ดครับ
ให้7 เต็ม 10อืม
ป้องกันตัวเองไม่ค่อยดี
เฟซบุ๊ก วันนี้มีอัดฉีดเยอะไหมครับ
ยังไม่มีเลยครับ
น่าจะมีนะ
น่าจะมี
เป้าหมายหลังจากนี้ของเราคิดยังไงบ้างครับ
ก็ ต่อยอีกครับ ต่อยที่นี่เหมือนเดิม
ทำฟอร์มไปเรื่อยๆอยากจะเป็น นักชก ดูเดือดเหมือนพ่อ
ใช่ครับ
ยังคิดเหมือนเดิมไหม
คิดเดียวก็ได้ต่อยช่องเจ็ดเหมือนพ่อก็น่าจะได้เหมือนพ่อครับต้องได้เหมือนพ่อ
ตั้งเป้าไปให้ถึงนะหนูนะครับมีไหมในใจอยากเจอใครอะไรยังไงมีไหม ที่เราเคยแพ้มาเนี่ยมีใครบ้าง
ก็แล้ว ก็มีอดัมคีเลียนั
อาด มไหน
อดัมสอเดชวัน
เดชมัน
อ๋ออาดัม อยากแก้มืออาดัม
ก็ทำฟอร์มตัวเองไปก่อน
ทำฟอร์มคีอะไรโอเคนี่
อะไรนะ
คีอะไรคีเลียม
ที่เลี่ยนพุ่มม่วง
คีเลียน
คีเลียน
ปีเล่นมือมะม่วง
คีเลียนก็อยากแก้มือคีเลียนด้วย
ก็ไม่ครับที่แพ้มาครับก็
อ๋อที่แพ้มาแล้วอยากแก้มือใครที่สุด มีไหมเผื่อทางพี่เดียเผื่อทางป๋าเขาจัดให้
ใครก็ได้
ใครก็พิกัดเท่าไหร่ถ้าที่สุดของเรา
ตอนนี้ก็น่าจะเป็น115 110
โอ้115 116เอา บอกแฟนมวย
สุดท้ายนี้ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ฝาก
เจอคู่ต่อไปครับ
ที่